เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ โอเคครับ มาเลยครับผมวันนี้นะครับ ท่านใดที่เฝ้ารอรถใหม่ๆครับ รถใหม่ๆอายุน้อยๆครับ ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับพิเศษสุดคือเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยครับ เครื่องดีเซลครับผม คันนี้เป็นรถยนต์ Mazda สอง ครับ หนึ่งจุดห้า XD High Plus ครับ รถอายุน้อยมากครับ สอง ปีเองครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับผม ตัวท็อปเลยนะครับ สวยงามเดิมๆทั้งคันเลยครับ สีสันสวยทั้งปิ๊งๆเลยนะครับ สีขาวยอดนิยมพิมพ์นิยมเลยครับ นี่ครับ Skyactiv D นะครับ ชมชัดๆเลยครับ รถยนต์คันนี้มือเดียวออกห้างเลยนะครับ เล่มพร้อมเลยครับไม่ติดภาระอะไรทั้งสิ้นครับ เล่มพร้อมโอนครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยครับ สภาพสวยๆใสๆเลยครับ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอนครับผม สุดยอดเลยนะครับ และคันนี้ยังได้ยางใหม่ด้วยนะครับ ยางนี่ก่อนจะขายเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาเองนะฮะ ยางมิชลินใหม่ๆสี่เส้นเลยครับชมชัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบ เลยครับยางปีนี้เลยครับ ทั้งชุดเลยครับ Mazda สอง ซีดานคันนี้ สภาพเยี่ยมมากครับใช้ได้อีกยาวๆอีกหลายปีครับ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างสักบาทเลยครับ สภาพสีนี่เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีตำหนิริ้วรอยใดๆเลยครับผม แล้วเรายังขายถูกกว่าคันอื่นในตลาดอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ ฟังให้ดีเลยนะครับ ขายไม่ถึง สี่แสน ครับ รถคันนี้ออกห้างมา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ เราขายไม่ถึง สี่แสน ครับถูกเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ถูกกว่าคันอื่นในท้องตลาดนะตอนนี้ ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับผมเซอร์เวย์ราคาตลาดแล้วนะครับ ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงนะครับรถคันนี้ โอเคครับผมไปชมกันต่อเลยครับ มาชมภายในกันเลยนะครับ สวยงามดุจเทพดุจนางฟ้าเลยนะครับ รถใหม่ๆครับ ออกมาจากห้างสภาพยังไงอย่างนั้นนะฮะ ชมภายในเลยครับ สวยงามจริงๆเลยครับผม รถคันนี้วิ่งมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ สุดยอดเลยครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยครับ ดูแลอย่างดีครับ ไม่เคยเข้าอู่นอกครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลยครับผม พวงมาลัยสวยงามครับอย่างกับรถป้ายแดงเลยนะครับ ตัวท็อปนี่เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับนี่ผมให้ดูชัดๆนะครับมีปุ่มบวกลบเนี่ยครับ เนี่ยฮะสองฝั่งนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับ มี cruise control ครับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงด้วยครับตรงนี้นะครับ นี่ผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ฟังเพลงจากบลูทูธอยู่ครับผม สวยงามเดิมหมดจดเลยฮะ ชมได้เลยครับ สภาพเบาะครับผม มาแบบนี้เดิมๆเลยครับ เยี่ยมเลยครับ Airbag คู่เบรก เอ บี เอส ครับ Smart Key นะครับ ไม่ต้องพกกุญแจ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ นี่มีสองชุดนะฮะ นี่กุญแจครับ แล้วเป็น push start ด้วยครับ นี่ครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ครับ ฮะ ท็อปสุดๆเลยครับ Mazda สอง ดีเซลคันนี้แล้วการขับบอกเลยครับ เหนือที่สุดเลยนะครับ อัตราลงอัตราเร่ง โอ้โห เยี่ยมยอดครับ และประหยัดมากๆเลยครับ ประหยัดสุดๆจริงๆครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ มาชมเอกสารกันสักนิดนึงนะครับ รถคันนี้เข้าศูนย์บริการทุกระยะเลยนะครับ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติได้ครับ ว่ารถทำอะไรมาบ้างครับ service อะไรมาบ้างครับ มีสภาพการชนไหม มีประวัติอย่างไรครับ ชัดเจนครับ รถดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เล่มพร้อมๆเดิมๆครับ เล่มแรกครับ ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ กุญแจครับผม กุญแจ smart key ครบถ้วนสองชุดครับ กุญแจล็อกเทคสามดอกครับ สมบูรณ์แบบนะฮะ เปิดเล่มกันเลยครับ หน้าแรกลำดับแรกลำดับที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ ซื้อโดยการจัดไฟแนนซ์ผ่านบริษัททิสโก้นะครับ เมื่อผ่อนหมดแล้วครับ โอนกรรมสิทธิ์ เป็นของเจ้าของคนปัจจุบันครับ เป็นสุภาพสตรีครับ นะฮะ มีเท่านี้เองนะครับ เล่มพร้อมๆครับ มือแรกมือเดียวออกห้างเลยนะครับ ภาษีครับผม ปีหกสี่ครับ นะฮะ นะครับ รายการบันทึกครับ บรรทัดแรกแจ้งใช้รถจังหวัดศรีสะเกษครับ บรรทัดถัดมาก็โอนกรรมสิทธิ์จากทิสโก้ครับ เมื่อผ่อนหมดแล้วครับ มีเท่านี้ครับ เล่มสะอาดเลยครับ พร้อมๆครับผม ชัดเจนครับ ครับ smart key นี่เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ พกกุญแจไว้แล้วเปิดประตูด้วยปุ่มนี้เลยครับ หรือแม้ล็อกประตูก็ปุ่มเดียวกันนะฮะ ไม่ต้องเอากุญแจออกมาครับ พกกุญแจไว้ในกระเป๋าครับผม ใช้งานง่ายสะดวกมากครับ สวยบาดใจบาดตาจริงๆเลยครับ รถใหม่ๆนี่ เดิมๆครับ สภาพเยี่ยมยอดจริงๆเลยนะฮะ สุดยอดเลยครับผม ไม่มีอะไรต้องสงสัยนะครับ รถใหม่ๆสภาพสวยๆแบบนี้ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ภายในสวยกริบนะฮะ สภาพเบาะเดิมๆครับ โอเคครับ ไปชมฝั่งซ้ายกันเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยฮะ การขับขี่นี่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยเลยรถคลาสเดียวกันเลยนะครับ ขอบอกครับ แน่นเกาะเป็นเยี่ยม แล้วได้เครื่องดีเซลนี่อัตราเร่งหายห่วงเลยครับ แรงบิดนะฮะ แรงกระชาก แล้วประหยัดที่สุดเลยครับนะฮะ ชมภายในเลยครับ ชัดเจนครับ รถสวยๆเดิมๆครับผม เยี่ยมเลยนะครับ ยางใหม่ด้วย โอ้ มันเกินคุ้มจริงๆครับ รถคันนี้ โอเคครับ ไปชมห้องท้ายกับห้องเครื่องกันเลยครับ มาชมห้องท้ายกันเลยครับ อ๋อ รถคันนี้นี่มีกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องถอยหลังนี่ชัดแจ๋วเลยนะครับ มากับรถมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ เป็นตัว full option นะครับผม รถสวยใสเดิมๆครับ ทุกขอบทุกสันทุกซอกทุกมุมเลยครับ ชมเลยครับ เดิมๆครับผม รับประกันสภาพเลยนะครับ ห้องท้ายกว้างขวางครับ สวยงามมากฮะ ใหม่เอี่ยมเลยครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นแต่อย่างใดครับ ใหม่ป้ายแดงเลยครับ สวยงามเดิมๆครับผม สวยจริงๆฮะ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันเลยครับ กล้องถอยชัดแจ๋วเลยครับ หน้าตานี่สไตล์สปอร์ตเลยนะครับ สไตล์ Mazda ครับ เป็นทรงสปอร์ตครับ หล่อเหลามากเลยครับ ห้องเครื่องสวยงามเดิมครับผม ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ เดิมๆครับ ชมเลยนะฮะ ทุกสันทุกขอบเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เดิมครับ ห้องเครื่องเดิมๆเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างครับผม นะฮะ สติกเกอร์ครบถ้วนครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ Skyactiv ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ แรงบิดอัตราเร่งครับ ปูดปาดปูดปาด การขับขี่ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ยอดเยี่ยมครับ รถคันนี้มีการเก็บสีมาสองชิ้นนะครับ บริเวณกันชนหน้าครับ และฝากระโปรงครับผม นะครับ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ มีเพียงการเก็บสีมาเท่านั้นเองนะครับ รายงานแบบชัดๆครับ ชัดเจนครับ ตรงทุกประเด็นแน่นอนครับ ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างสักบาทเลยครับ อย่างกับรถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยครับผมได้ยางใหม่ด้วยครับ ยางใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ตัวท็อป Push Start Smart Key เกียร์ Paddle Shift เครื่องดีเซลครับ รถยนต์คันนี้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ รถใหม่ๆ อายุ สอง ปีครับ ขายถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งครับผม นะฮะ ถูกกว่าท้องตลาด เจ็ดหมื่น บาทครับ นะฮะ บอกได้เลยครับ ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับ ตามหมายเลขด้านล่างครับ เล่มพร้อมเอกสารพร้อมครับ เล่มเดิมๆครับ มือเดียวออกห้างครับผม ประวัติทุกอย่างครบครับ book service พร้อมๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ เรายังมีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับผมเข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม